สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ตรงป่าชายเลน
วันนี้อาเธอร์มาที่ดอนหอยหลอดครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงดอนหอยหลอดนะ เป็นจุดลับอีกจุดหนึ่งนะ มาลุยขี้โคลนอีกแล้วเร็ว ดูซิวันนี้จะเจออะไรมั่ง ระวังระวัง เดินไปทางนู้น อ่ะเดินทางนู้น
ตัวอะไรอ่ะ
นก
อ่าอยู่ล่าง
อ่ะเธอไม่ครับ ไม่ไปครับ ตรงไปข้างหน้าครับ
ตัวอะไร
นู่นนกนู่นเต็มเลยลูก เดี๋ยวเธอเดินตรงไปข้างหน้า
ฮะ ไม่ขุดหาอีจังไหม
เขาไม่อยู่บนใต้ดินหรอกลูกปาเดินไปก่อน เดินไปก่อน
เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะเดินตรงไปเลยลูกครับ วันนี้เป็นไงครับอาเธอร์ฟินไหม
เป็นรอยมือเลยครับ
โหเป็นรอยมือเลยเหรอครับ
นี่ที่ขุดมันเล็กเป็นรอยมือ รอยเท้าด้วยครับโอ๊ย
อืม
ดูดิครับ
ขยะ ไว้ทิ้งเลยลูก อืม คนไม่ทิ้งขยะให้เป็นที่ใช่ไหม
ใช่ หนูก็เลยไม่ชอบความสกปรก
อืมครับ เฮ้ยเออหอยอะไรตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยสำรวจสิ เฮ้ยหอยอะไรอะ ดูดิสำรวจสิหอยอะไร สำรวจสิ เป็นไงอะ เราจะนั่งเล่นตรงไหนอะ หืม อืมน้ำ
อะไรเนี่ย
ไม่เอานะ ถุงขยะหรือเปล่า อุ๊ยอันนี้มีอะไรเนี่ย เธอลองขูดสิ มีอะไรอยู่ มีอะไรอยู่เปล่า อ่ะเธอเช็ดแม่ทำไมอะแม่บอกว่าแม่ไม่มีเสื้อ
แม่หนูเรียบ
อืมเป็นไง มันฟินไหมครับ ไหนขอดูหน้ายิ้มหวานหน่อย อ่ะเธอ
เอาหมวกออกทำไมล่ะลูก ไปอย่าไปเก็บตรงนู้นลูก
อ่ะเธอครับ ตอนนี้เธออยู่ไหนเนี่ย
เยอะๆเดี๋ยวไปลงหาดเดี๋ยวไปลงหาดทรายอันนี้มันขี้โคลน
อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนเนี่ย จับอะไรได้มั่งไหนมาดูดิ
นี่ไง
ไหนดูดิ
โชว์สิ นี่เธอได้หอย
เร็ว หอยอะไรลูก หอยอะไร
เธออ่ะ นี่ โชว์ดิ อ่ะเธอ เฮ้ย
ไปแล้ว
บ๊ายบายแล้ว
บายก่อนบายบายด้วยบายเร็ว
บ๊ายบายไปเลย
บายบาย โอเคอ่านแล้วบายบาย
ได้แล้ว หมุน
เป็นจะหมุน
มันจะถ่ายด้านหลังด้วยถ่ายตูดด้วย
ถ่ายไปรอบ เออเธอบายบายโดนรอดเร็ว
เนี่ยเธอเร็ว
นู่นไปนู่นแล้ว
ยานอวกาศอ่ะเธอ ยานอวกาศ
ไปแล้วออก
ว้า ย
หลุดก็